ด้วยสถานการณ์การขับเคลื่อนการเกษตรในปัจจุบัน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มองเห็นถึงปัญหาการขับเคลื่อนสินค้าเกษตรให้มีประสิทธิภาพ โดยมีการเดินหน้าขับเคลื่อน BCG model ภาคการเกษตร ในการผลักดันเกษตรสู่ 3 สูง ประสิทธิภาพสูง มาตรฐานสูง รายได้สูง แนวทางการขับเคลื่อนภาคเกษตรด้วย BCG model ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ มีเป้าหมายเพื่อปรับเปลี่ยนระบบการเกษตรของประเทศไทย คือประสิทธิภาพสูงด้วยการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมผสานภูมิปัญญา มุ่งยกระดับผลผลิตเกษตรสู่มาตรฐานสูง ครอบคลุมทั้งด้านคุณภาพ โภชนาการ ความปลอดภัย และระบบการผลิตที่ยั่งยืน เพื่อเป้าหมายในการทำเกษตรที่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้สูง ด้วยการผลิตสินค้าเกษตรที่เน้นความเป็นพรีเมียม มีความหลากหลาย และกำหนดราคาขายได้ตามคุณภาพของผลผลิต กรมส่งเสริมการเกษตร โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอกบินทร์บุรี และหน่วยงานภาคีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีและเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ Field Day กิจกรรมการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อน BCG model ภาคการเกษตร โดยมีเกษตรกรจากอำเภอกบินทร์บุรี อำเภอประจันตคาม และอำเภอนาดี ให้ความสนใจในการร่วมการจัดการสาธิตการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่ายตำบลวังตะเคียน และสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ตำบลวังตะเคียน ที่มีการบริหารจัดการแปลงอย่างมีประสิทธิภาพในทุกขั้นตอนการเตรียมแปลง และมีสถานีเรียนรู้อีก 5 สถานีหลัก ดังนี้ สถานีที่ 1 การจัดการดินและปุ๋ย โดยวิทยากรจากสถานีพัฒนาที่ดินปราจีนบุรี ได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการปรับปรุงบำรุงดิน และการทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปุ๋ยราคาสูง สถานีที่ 2 การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน โดยกลุ่มงานอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี ได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน การเดินสำรวจแปลงอย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลดต้นทุนในการใช้สารเคมีอย่างมีประสิทธิภาพ สถานีที่ 3 การบริหารจัดการแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หลังนาตำบลวังตะเคียน ได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการให้น้ำ การยกร่องแปลงข้าวโพด และการบริหารจัดการแปลงให้มีประสิทธิภาพ สถานีที่ 4 การเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อย่างเหมาะสม วิทยากรโดยบริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพ น้ำหนักดี ผลผลิตสูง ตรงกับความต้องการของตลาด สถานีที่ 5 นวัตกรรมและเทคโนโลยีการเกษตร โดยวิทยากรจากบริษัท DJI รังสิตสำนักงานใหญ่ ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการใช้โดรนฉีดพ่นยาและปุ๋ยในการเกษตร เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการผสมยาเพื่อใช้ตามอัตราส่วนที่เหมาะสมในการฉีดพ่น นอกจากนี้ยังมีสถานีรองจากหน่วยงานภาคีของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมออกบูธเพื่อเสริมความรู้ให้กับเกษตรกรที่สนใจ เช่น สำนักงานชลประทานจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานปศุสัตว์ปราจีนบุรี ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการนำข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ เพื่อลดต้นทุนและเพิ่มมูลค่า การยางแห่งประเทศไทยสาขาสระแก้ว สำนักงานประมงจังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี สำนักงานตรวจบัญชีและสหกรณ์จังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดปราจีนบุรี และนอกจากนี้ยังมีสถานีเสริม จากศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์หลักและศูนย์เครือข่ายของอำเภอกบินทร์บุรี รวมถึงมีการออกร้านค้าจากกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปลงใหญ่และเกษตรกรในพื้นที่ของอำเภอกบินทร์บุรี เพื่อให้สอดคล้องกับการขับเคลื่อน BCG model ภาคการเกษตร และให้เกษตรกรได้เห็นการสาธิตปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ทุกขั้นตอน เพื่อยกระดับและพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตรในพื้นที่ต่อไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรุณีพามงคลค่ะ เป็นประธานเกษตรอินทรีย์ตำบลดงบังนะคะ ก็ที่มาในงานนี้ก็สิ่งที่ได้เนาะคือหนึ่งเทคนิคการปลูกข้าวโพด การปลูกข้าวโพดปลูกอย่างไร เคยทำข้าวโพดนะคะ ปีที่แล้ว ผลผลิตได้น้อย <laughs> แต่ว่าปีนี้มาดูเทคนิค ว่าการเตรียมดินยังไง การ ให้ปุ๋ยยังไงอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือได้รับความรู้ตรงนี้ คิดว่าจะกลับไปปรับทำแปลงตัวเองของปีนี้เนาะจะกะว่าจะลงสัก40 ไร่ เดี๋ยว เราได้รับความรู้วันนี้ดีมากเลยค่ะรู้สารอะไรต่ออะไรแล้วก็รู้จัก การ เตรียมเมล็ดเตรียมดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันได้เทคนิคหลายอย่าง
ครับสวัสดีครับผมทองคำสารคุณครับผู้นำเกษตรกรมาจากตำบลทุ่งโพอำเภอนาดีครับ สำหรับงาน Field Day ในครั้งนี้ก็ให้ความรู้หลายๆอย่างโดยเฉพาะการปลูกข้าวโพดนะครับซึ่งการปลูกข้าวโพดนี้มันต้องเรียนรู้การบริหารจัดการศัตรูพืชให้ดีนะครับซึ่งเป็นฐานเรียนรู้ที่ผมให้ความสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแตนเบียนพวกแมลงศัตรูพืชที่เป็นศัตรูธรรมชาติและเป็นศัตรูพืชนะครับก็ ทางเจ้าหน้าที่ทางวิทยากรให้ความรู้อย่างดีมากแล้วก็ขั้นตอนในการปลูกนะครับซึ่งการปลูกข้าวโพดเนี้ย ก็เป็น พืชชนิดหนึ่งที่สามารถที่จะ นำรายได้ให้เกษตรกรนะครับ ซึ่งถ้าบริหารจัดการดีนะครับ แล้วก็ฐานเรียนรู้ต่างๆ ที่ได้เข้าดูในฐานเรียนรู้นะครับ ก็ให้ความรู้ดีมากในเชิงวิชาการ ไม่ว่าจะเป็น สารชีวภัณฑ์ต่างๆไตรโคเดอร์มาหรือบิวเรียนะครับ เกษตรกรสามารถที่จะผลิตเองใช้เองนะครับ โดยเฉพาะไตรโคเดอร์มานะครับ สามารถที่ทำง่ายๆได้เอง แล้วก็ ลดต้นทุนในการผลิต ในการปลูกพืชทุกๆอย่างนะครับ ก็ในวันนี้ก็ในนามของเกษตรกรอำเภอนาดีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ในการจัดงาน field day ในครั้งนี้มากครับ ขอขอบคุณครับ